สวัสดีครับเพื่อนๆผักหวานที่เราทำไลฟ์สดปลูกครั้งที่แล้วครับเพื่อนนี่มาตามดูครับ หลังจากเสียบลงไปเนี่ยครับเพื่อนๆนี่นะ นี่นะครับ เม็ดผักหวานนะนี่นะครับ เม็ดผักหวานอันนี้ตั้งแหละแต่ว่าหักไปไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเขาเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ หนึ่งต้นครับ และตรงนี้เห็นไหมฮะนี่อันเล็กๆเนี่ย นี่ สองต้นนะครับ ก็คือ พอเข้าสู่ระยะถั่วงอกนะครับเพื่อนๆเราก็ เอามา ทำหลุมลึกๆนะครับเอารากถั่วงอกค่อยๆวางลงไปนะครับ แล้วเขาก็ ปล่อยทิ้งไว้เลยเพื่อนให้ฟ้าฝนดูแลเนาะมาปลูกนี่ครับนี่ ที่โคนต้น แคครับเพื่อนๆแคเป็นพืชตระกูลถั่วที่ดีนะครับแต่อายุสั้นนะเดี๋ยวหาพี่เลี้ยงอื่นมาช่วยนะครับ เราก็ได้นี่เลย ผักหวานครับถ้าเป็นอย่างนี้แล้วแปลว่ารากเขาไปเกาะกับรากแคเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะค่อยๆเกิดต่อจากนี้ ต้นช้ำรากช้ำหรือเหตุผลอะไรก็ตามนะครับเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆเกิดมา ต่อให้แรงนี้นะครับ ต้นเขา แห้งตายเพื่อนๆ แต่ว่าพอฝนมารอบหน้าเขาก็จะเกิดแบบนี้ขึ้นมาให้เราอีกครับเนาะผมเคย เอาดินมาถมนะครับเพื่อนๆโดยว่าจะให้เปลี่ยนหน้าดินเนาะเป็นกรวดนะครับ โดยลืมผักหวานไปเลยนะครับพอฝนตกลงมาปรากฏว่าผักหวานเขาก็เสียบ แทงขึ้นมาพ้นดินครับเพื่อนๆทนนะใครปลูกผักหวานตายง่ายๆนี่นะครับลองวิธีนี้ดูครับ มีพืชพี่เลี้ยงเสร็จปั๊บก็เอาเม็ดมาฝังเลยนะครับแต่ทำให้เป็นถั่วงอกก่อนเนาะ นี่ครับพอเป็นถั่วงอกรากถั่วงอกไปยึดติดกับรากของพี่เลี้ยงแล้วเพื่อนๆ เขาก็ จะเกิดแบบนี้ให้เราครับ ฝังไปเกือบ100 เมตรนะครับก็คาดว่าเป็นสัก50 เมตรนี่ก็ดีใจแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับปลูกผักหวานง่ายๆสไตล์บ้านพันไม้พอเพียง วันนี้พามาดูการเจริญเติบโตของผักหวานนะครับที่เราพาเพื่อนๆฝังเมื่อครั้งที่แล้ววันนี้ลาไปก่อนกับผักหวานป่าต้นเล็กๆครับ สวัสดีครับ